อ่า
ว่าไปพวกมึงเคยโดนมิจฉาชีพไหมวะ
โคตรที่ด่าบอกเลย
กูเคยโดนมั้งเคยโดนตอนเด็กอะครั้งเดียวเฮียครั้งเดียวแล้วแบบ ตอนนั้นรู้สึกว่ากูจะโดนในเกมพีทไอ้เหี้ยตอนนั้นกูยังเป็นเด็กกระโปรงไอ้เหี้ยที่แบบแม่งโอนเงินไปให้เขาเฉยเลย500อะโอนไปแล้วแบบให้แม่งให้ผลพิศาจผลแสงด้วยผลแสงนี่ไอ้ทุยให้ผลไฟอะผลไฟราคาประมาณ500เหี้ยแล้วก็ให้เงินอีก200เป็นประมาณ700เพื่อแลกกับผลแสงเหี้ยไอ้เหี้ยกูโคตรโง่อะแต่กูไม่โดนบิดนะแต่บอกก่อนแต่แบบแม่งโคตรโง่อะสัตว์มึงโอนไปให้เขาเฉยเลยแบบโดยที่มึงไม่คิดไตร่ตรองอะคิดเอาอะแต่กูไม่โดนบิดนะบอกเลย
อืม
เฮ้ยกูเคยเล่นนะแกนพี่แต่กูเวลตันแล้วอะ
อ๋อถ้าเวลตันถามว่าทำอะไรต่อบอกเลยว่าถ้าเป็นสมัยก่อนกูตอบได้เยอะแต่ถ้าเป็นตอนนี้อะเวลตันเหรอไอ้เหี้ยกูอะยินดีด้วยที่มึงเล่นเกมที่น่าเบื่อแบบนั้นได้
เฮ้ย บอกเลยว่า ประสบการณ์การโดนบิดกูแม่งกูโดนบิดเพราะอะไรดูไหมให้ลองเดา
อ่าเพราะว่ามึงเดามึงบอกให้กูเดา
เพราะ ว่ามึงเดาเหมือนกัน
เออเห็นไหม
โอ้แต่
ไอ้พวกไม่ฟังเสียงไปเสียงส่วนรวมไม่เห็นไหม2-1ไอ้เหี้ย
<laughs> เฮีย
ซะว่าไปไอ้อะไรว่าไอ้วิวนี่ดูโคจาถึงไหนละ
ยังไม่ได้ดู
มัน
เลิกดูแล้วเดี๋ยวกลับมาดูใหม่
อ๋อ อ่ะ มึงอยากแบบมึงอยากร่างทองป่ะ เดี๋ยวแต่มึงอยากร่างทองไหมก็ถามว่าอนิเมะเรื่องไหนบ้างใช่ไหมที่แบบว่ามึงดูมาไอ้นนท์อ่ะมันแนะนำมึงอ่ะไอ้จริงๆที่จริงกูเนี่ยเป็นคนอ่ะแนะนำมันทั้งหมดอ่ะแล้วมันก็เลยเอาไปแนะนำมึงต่ออะหลายๆเรื่องอะ
แนวแฟนตาซีได้ปะ
อย่างเช่นมีอะไรนิกิไม่มีอะไรนิกิมึงดูยังวะ
เออ
มาดูแล้วแล้วก็เบียวไปช่วงนึงด้วยก็เดียว
ดูจบยัง
ใช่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 
ก็ไอ้นั่นอ่ะคือแต่ตอนนั้นรู้สึกว่ากูอาจจะแนะนำไอ้นนท์ก่อนแต่ว่าแบบตอนนั้นมันยังแบบ
<laughs>
นั่นไอ้เหี้ยแม่งบอกว่าเอ้ยนนท์ดูมีอะไรนิกิ เออมีอะไรนิกิ มีอะไรนิกิเออดูก็ดูไปดู
เออประมาณนั้น
ไป
แล้วก็ไอ้นนท์ใช่ไหม <coughs> ต้องบอกว่า อะไรของแม่งวะเออช่างแม่งเถอะเอาเป็นว่ามีอะไรนิกิอ่ะคือ ตอนแรกไอ้นนท์มันก็แบบว่ามันเดือให้ใจกลัวไอ้เหี้ยแต่ว่าพอมันดูจบมันก็อะไรมันก็ดูมันดูซ้ำอีกครั้งด้วยได้ไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่ามันดูซ้ำจบไหม จบเปล่าวะนนท์
จำไม่ได้
อ๋อแล้วก็อะไรอ่ะไอ้เชี่ยพอแม่งชวนดูคนแจ๊ดอ่ะไอ้แม่งหนักกว่าเดิมอีกไอ้เชี่ยแม่งบอกว่ามันไม่มึงจะบ้าเปล่าไอ้กูไปดูกันดั้มไอ้เหี้ยกูจำได้เลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งไล่ไปดูอ่ะแม่งไล่ไปดูแม่งบอกอะไรแม่งบอกว่า เดี๋ยวค่อยดู เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู ไอ้เหี้ยแล้วพอแม่งแบบดูจบ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไงไอ้สัตว์แม่งมีแบบแม่งดูจบปุ๊บแม่งมาครับกูไปดูเดี๋ยวมึงไม่แย่มึงดูเอาอ่ะคิดเอาอ่ะ มีอะไรนิกิมึงแนะนำไอวิวเรื่องไหนบ้าง
ไทเกตมีอะไรนิกิโคดกิอัสฟูเมทัล ตามนั้น
เออไอวิวนี่ความชอบมันคืออะไรวะมีเรื่องไหนที่แบบมึงชอบที่สุดปะพูดได้เต็มปากว่าคือแม่อันดับหนึ่งอะ
Final Destination
เหี้ยอะไรสัตว์นั้นหนัง
อืม ไม่รู้อ่ะแต่กูคิดว่าที่กูดูมา เป็น Final Destination
อันนั้นมันหนังไอ้เหี้ยมันต้องการเหี้ยอะไรจากกูสัตว์กูบอกว่าอนิเมะเรื่องไหนที่มึงชอบที่สุดอะ
กูดูมาเยอะแล้วดิไม่รู้อ่ะ มิไรนิกิอะไร
ทำไมต้องเรื่องนั้นวะ
ก็
มีเรื่องอื่นไหมหรือว่าแบบมึงให้เรื่องนั้นแบบจริงๆอะ
อืม
ไอ้พวกที่แม่งแบบอะไรวะไอ้พวกที่แม่งแบบมันมีอยู่ในใจแหละสัตว์แต่แม่งนึกคำพูดไม่ออกอะเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะไอ้เหี้ย ลองยกตัวอย่างของกูอะของกูนี่คือกูให้บาคุมังละคืออนิเมะอันดับหนึ่งของโลกอะเหี้ยอันดับไม่ใช่อันดับหนึ่งของโลกเลยต้องบอกว่าอันดับหนึ่งในใจกูอะต้องใช้คำแบบนี้มากกว่า มันคือเนี่ยแหละบาคุมังส่วนของไอ้นอนนี่เรื่องไหน
อืม แน่นอนยังจะถามอีก
ไอ้สัตว์มึงเรื่องไหนล่ะเพื่อนมึงก็พูดให้วิวฟังด้วยเดี๋ยว
มึงเรื่องบัวใครอ่ะ
ไดสเกโต
อ๋อกูเรียกว่าบัวใคร
ไอ้โบไคมันไอ้มันเกมมาเด็กกูหมายถึงอนิเมะเพื่อน
กูไม่ชอบใครแอนิเมชันโคตรกากไอ้เหี้ย
ถ้าสภาพ อ่าฮะ ก็ไอ้อะไรอ่ะไอ้นนท์คือสไตล์เกียร์อะพูดได้เต็มปากอ่ะมันก็เลยชอบแนวนี้เป็นพิเศษไอ้เหี้ยฮะ
อืม
แล้วของกูคือบาคุมังใช่ไหมแต่บาคุมังมันเป็นแนวแบบพื้นฐานเกี่ยวกับมังงะไอ้เหี้ยมันก็เลยแบบว่า มันถามว่าเชิงไหนมันเชิงแบบปรัชญาชีวิต อ่ะเอาง่ายใครที่เคยดู Death Note มาจะต้องชอบบาคุมังแน่นอนเพราะบาคุมังก็เป็นผลงานของคนเขียน Death Note อ่ะ
อนิเมะใช่ไหมงั้น Invisible ก็เป็นอนิเมะดิ
อ่ะ
ก็ได้มันก็นับได้
อนิเมะใช่ Invisible ก็อนิเมะแต่ว่าเรียกจริงคือแอนิเมชันซึ่งอนิเมะมันก็ย่อไม่ใช่ย่อดิอนิเมะก็เป็นแอนิเมชันแหละแค่คนญี่ปุ่นเรียกว่าอนิเมะ
มันก็ อืม ก็ไม่ต่างจากอนิเมะนั่นแหละแค่ต่างกับเรียก
เออ Invisible
แต่ถ้ากูพูดว่าอนิเมะมันคือของญี่ปุ่นนะเหี้ยแต่ถ้าเป็นแอนิเมชันมันคือรวมทั้งหมดอะในโลกอะ
อืม
ก็Invisible จะพูดว่าเป็นอันนี้ก็ได้มึงจะชอบแบบแนว Invisible ก็ได้แต่แบบคือ Invisible มันเป็นแนวเฉพาะตัวมันเป็นแนวฮีโร่แต่ว่าเป็นฮีโร่แบบ dark hero อะ
อืม อารมณ์เหมือน The Boy แต่ว่า เป็นแบบ ไอ้ไม่ใช่แนวล้างแค้นอะไรเงี้ย
ถ้าสมมติว่าแบบมึงชอบแบบ Invisible เนี่ยมึงลองไปดูไอ้ To Be Hero X ดิ
วิวมึงได้ดูเรื่อง Good Night World ที่กูแนะนำไป2 ปีที่แล้วได้มึงจะดูได้ยังตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้วนะ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
Good Night World อ่ะ
ยังไม่ได้ดูเลยนะ ส่งชื่อมาดิ
อ่ะ Good Night World อ่ะลองแบบอะไรลองแนะนำสไตล์เอนนเอ้ยไอเวลมึงดู Good Night World ดิอนิเมะเรื่องนี้ดีนะ แล้วลองสไตล์กะเฮ้ยไอเวลมึงรู้ป่ะว่า Good Night World มันเกี่ยวกับอะไร กูจะบอกให้เพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเชียเอาเป็นว่ามึงไปดูไป
โอเค
ไม่เป็นแนว
ถามว่าไง
คือไม่เป็นแนวไซหนึ่งในแนวไซไฟที่กูชอบที่เกือบที่สุดเนี่ย
ก็ ไอ้มึงเอางี้ไหมให้กูแบบให้กูแบบเขาเรียกว่าอะไรรีวิวก่อนดูอ่ะ get หรือเปล่าวะ
อืมรีวิวแบบไม่ spoil
รีวิวแบบไม่
ไม่สปอย
spoil แต่ว่าเป็นการรีวิวแบบก่อนดูพวกเองเคยดูคลิปแนวนี้ไหมแบบจะไปดูหนังแล้วแบบดูรีวิวก่อนดูที่ไม่มี
เว้ย
spoil อ่ะ
เออเคยเพราะว่าแบบจะได้ตัดสินใจถูกว่าเรื่องนี้มันใช่แนวไหม อย่างน้อยถ้าได้รีวิวก่อนดูก็จะได้ไม่ต้องเหมือนกูที่เป็นไอ้วิกกี้17ที่แม่ง2 ชั่วโมงของกูแม่งน่าเบื่อชิบหายไอ้สัสโคตรเหี้ย
ไอ้นั่นคือมึงไม่ไปดูรีวิวอะใช่ไอ้นั่นคือแบบมึงอยากจะดูมึงก็ดูแล้วมึงก็เจอแบบนั้นแหละ
<laughs> จะร้องไห้